การงานดู
มือมือก่อนจะสิบอก
ปืนมือสิบอก
เลย
แต่วันนี้อันขอติดรถเมื่อนสิหนู
เลย
มันมาเจ้าสิมาน้ำไผ่ซะ
นั่งรถเส้นทางมา
อืม
ไปฮอดฮอดคิวรถบ่
เลย
อืม
ไปฮอดคิวรถ
ไอ้นั่งรถมาติ
ไอ้นั่งรถมา
แบบเพลงบ่
มาแต่เวียงคนเด้อน้องดา
เออ
สิมาหาแตวจ้า
เออ
แม่นบ่
เออ
มาแล้วใช้บัตรนี่ผู้มานะ
ยัง ยังอยู่
ยังอยู่บัตรนี่ ว่าสิใช่
หอดใส่แล้ว ใกล้แล้วบ่
มาคันนี้ไปจัก จะไปใช้บัตรนี่ ฮะ
เมื่อน้ำปะ
เมื่อป้า
เมื่อน้ำปะ เมื่อไร เมื่อไรทูจาก่อนสิเมื่อ
เอาว่าไปดิจะไปใช้นะ
สีเครื่อง
ฮะ ไปซื้อเครื่องน้ำป้าบ่
เดเดเด
ไปไปไป โอ้
เอาเถอะเอานมนี่
จักมีเด้อยัง
ไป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 
มาเอานมมาดิ
พุ่นพุ่นขึ้นพุ่นขึ้นพุ่นขึ้นพุ่นมาพี่ขึ้นมาพี่มาพี่มาพี่
ปวดตอนน้ำเพิ่นไว้ยังไม่ได้เก็บเลย อ๋อ อ่านี่ไปถามเพิ่นอยู่ในรถพ่อพี่น้องเลยว่าสิเมื่อได้ว่าเขาอยากอยากไปน้ำ
ซื้อนะ
เกิดบ่มีบ่เกิดผู้ชายนะ
เออบ่ใส่ก็ได้
ผู้ชายเอามาเต้าน้ำนะ ฮะ
แม่แม่แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่อย่าให้อย่าให้เขาอยากเมื่อนะ เขาอยากเมื่ออย่าให้อย่าให้ โอ้ย
ไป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 
ไปขึ้นขึ้นขึ้น
ไปขึ้น
เออ
เจ้าบ่เมื่อเจ้าบ่เมื่อเพิ่นว่า อ่ะเม่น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 
ไปไปไปเมื่อว่าเมื่อว่าทำเมื่อเนี่ยบ่บ่ให้ทำเมื่อ
สิเมื่อยดีบ่ ฮะ
คือจ่าป่าก่อนใครจะไปน้ำป่า
ไปมามา
สิไปดีบ่สิไปดีบ่
คือจ่ากัน คือจ่ากัน เฮ้ย
ฮะ
คือจ่ากัน
เอาไปงานไปการสิไปไสนะ
ไปเซโน
ไปเซโน
เลย
โอ้
ไปทั้งเจโน่นะ
ไปยังเซโน
ซื้อเครื่อง
เอาความจริง
<laughs> จริง
ฮะ อย่าตัวอะไร
ตัว
ไปขึ้นรถเดี๋ยวสิสอบถามไม้ฝนสิมาให้พี่น้องเอ้ย บาสิเมื่อแล้วบัดอยากเมื่อน้ำเพิ่นว่า เบิ่งเบิ่ง เนาะ อืม เอาบานนี้ สิเมื่อน้ำไม่คิดว่าเพิ่นบ่หยอกโยลูกเพิ่นได้นะ บ่สิใช่ ให้ผู้ลูกก็ได้ใจแม่ขนาด
เออ
ให้อักอัก
ไปเมื่อ
บอกนายขนมกินบอกขนมมา
เพื่อนละเอามา
เอาไว้ให้เอื้อยกิน
เอาเอา
ไว้ให้เอื้อย
กินรถเอ้ยอันนี้กินข้าวอะไรกินนี่
ทำไม
สารภาพมา
ใช่ใช่หรอก
เดี๋ยวจะเพิ่งหาไพ่ชิโน่นะ ก็
นัดตัวว่าป่ะ
ไปไปนัดพ่อไปรับพ่อว่า
บ่นะ
ไม่ได้
ว้าว อ่า
เอื้อยดำหน้าบอกได้สิไปนำ
ฮะ
เอื้อยดำหน้าบอกได้สิไปนำ
ดำนาเอ้ยนะ
เลย
โอ้ย ดำนาเอ้ยกินข้าวไปชงข้างไก่ตึกเลย
ว้าสิไปนอน
เออไปนอนโอเค
นอน
ไปยันแม่เอ้ยกินยาคุ้มหลันเพิ่มอีก
อืม
เจ้าสีไส้ดิ
ไม่มีเนี่ย
แม่นเจ้าสีไส้เจ้าบีเอ็มกูสองคนนี่ก็ยัน เพิ่มยาอันนั้นอีก
แม่
อ้าวเห็นรถกูกูเนี่ย ไปจะตกแล้วนะอัดปัดบักปลากระป๋อง
เต็มเลยเนาะ
อืม อ่ะให้เพิ่นมาก่อน
แม่ครัว
เนาะ อ่ะ
มิดจะม้อยขึ้นรถเนาะ
มิดซ้ำม้อย ม้อยจ้อยบัดนี้
ขึ้นรถแล้วมิดจะม้อยโอ้ย
เพิ่นเอาเพิ่นสิเมื่อสิโนนำ แต่เพิ่นยังบ่บอกว่าสิเมื่อหยัง
เมียว่าไปไปการงานอยู่เป็นยังเมื่อยังอันนี้ยังโมโหเลย
อืม
อืม
เนาะ
พอเป็นการงานดู
เปิ้นมือก่อนจังสิบอก
มื่นมือสิบอก
เลย
แต่วันนี้อันขอติดรถเมื่อสิโน
เลย
ห่วย
เอาสิมุนว่าเมื่อเจ้ามาหาเจ้าบ่เห็นได้สะ
ให้ไปมาส่งอ่ะ
มาหาเจ้าอยู่เฮือนบ่เห็นนี้เอ้ยเชียดจังไดอะนะเมื่อ เอฟ ซี ก็สิว่าเอื้อยได้เมื่อน้ำเอื้อยบัดมาบ่เห็นบัดนี้
เนาะ
บ่ก็บ่ไปไสเมื่อเซโนสิ
มันมาเจ้าสิมานำไผซะ
นั่งรถเสทางมา
อืม
ไปฮอดแต่เซโนบ่หรือว่าสิไปไสอีกอันนี้
ไปฮอดแต่เซโน
ฮอดฮอดคิวรถบ่
เลย
อืม
ไปฮอดคิวรถเอา
นางไอ้นั่งรถมาติ
อายนั่งรถมา
แบบเพลงบ่
มาแต่เวียงคนเด้อน้องดา
เออ
สิมาหาแตวจ้า
เออ
แม่นบ่
อ่าถึกใจหัว
อืม เพิ่นยังบอกบ่ได้ว่าลุงเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่มั่นใจ อ่าเนาะ
มั่นใจก่อน
มั่นใจก่อนบ่
เลย
อ่าโอเคแต่ว่า เมื่อฮอดคิวรถไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเขาตัวต้มมันโทรหาได้อเฮ้ย
เลย
แล้วที่ให้ท่าน้ำบ่หรือว่า ส่งไว้แต่คิวรถ
ตาน้ำก็ได้
ผมบ่ถ่าได้ ลูกเต้าถ่าอยู่เฮือนอยู่ชานอยู่ แต่จักมุ่งสิมาฮอดบาทเลย
เออ จักไอ้ท่าอย่างเนาะก็บ่ฮู้
ให้แกถ่าหยัง
พอดีแล้วเอ้ยมาแต่สวรรค์ขนมบ่มาก่อน
อืม เออ
สิได้พออยู่
บอกว่าเอ้ยสิเดนลงสวรรค์
นี่แหละ ขับขึ้นมาขับมาแล้วก็โทรหาเลย
เลย
มีเรื่องอย่างโทรหาได้แต่เอ้ยเพราะแม่นว่าสิไปนั่งคิวรถ พาลูกพาเต้าไปเกลือยุ่งหันบ่ไหวได้เฮ้ย
เลย
อืม
สลบแล้ว
ฮะ
สลบแล้ว
ชอบอยากนอนนะ
นอนงอแงอยากนอนมาจากบ่
เออแม่นนั่นแหละ
ติด
หัวเฮ้ยมาหน่อยเฮ้ย
ติด เวลาเขาทูเพื่อนเนี่ยเพิ่นเพิ่นให้เขาว่าป่าชิมาเพิ่นก็เศร้า
อืม อืม
แนมหา
เออ
หัว
บอกตัวว่า
ดู
ป่ากับลุงชิมาเพิ่นก็เศร้า
บ่ น้องแตวคอ
มื้อนี้เพิ่นให้อยากเมื่อน้ำพิเศษได้มื้อนี้
แม่นแล้วก็คือบ่ได้ให้เมื่อแบบนี้แม่บอกว่าจะบอก
อยากเมื่อเยอะแต่เก่าแต่ว่าแม่อยู่เอากระเช้านี่
เพิ่นเพิ่นให้ได้เศร้าคน
แบบ
บอกป่า
อืม
บืนขึ้นน้ำอันนี้ดอนะ
ชิมาเพิ่นก็เศร้า
บอกว่านี่ข่อยคิดว่าน้องแตวขึ้นรถข่อยว่าน้องแตวเฮ็ด
เฮ็ดว่าอยู่เอาชื่อ
เฮ็ดยั่วลูกเพิ่นชื่อใดกี่ไหนดีนะแล้วว่าถามว่าขอติดรถเมื่อชิโน่แน่วะ
มาที่กำลังมา
<laughs> อ่ะ เพิ่นยังบอกบ่ได้เด้อปะลุงเอ้ยเพิ่นว่า พอยังบ่
ผู้พาเมื่อนี่ก็ยังบ่ฮู้คือกัน
แต่ผู้พาเมื่อนี่ยังบ่ฮู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตอนนี้นะ
เออ
เดินเบิ่งนำกัน
ลุ้นเบิ่งนำกันเพิ่นน่ะ อ
เออื
ม แต่ว่าสิเมื่อคิวรถแม่นบ่
เลย
สิเมื่อคิวรถ
โอ้ มันบ่ายสองอะไรเนี่ย ที่ไปนั่นอยู่ตอนแต่เช้าได้อยู่มาเกี่ยวรถ
อืม บัดขากลับมาจิมเจ้าสิมาจังไดบัดนี้ฝนก็สิมาได้
อืม ถ้ามันนั่งอันนั้นยังว่า สิได้มาส่งเนาะ
เออ คือเมื่อค่ำมืดแท้
นี่เมื่อก็ค่ำเลย
นอนเฮือนป่าก็ได้
เพื่อ เออมานอนอยู่เอื้อยได้อยู่ดอกมานอนกะ
เออ
บ่ยากดอก ไอ้มีดอกที่นอนขาดกันสองสามวัน
บ่เป็นหยัง
เออ
น่าสิใจเนาะ
สู้นอนโซฟา
นอนโซฟานะ
นอนโซฟาเลย
เออบอกว่านี่คือว่า
ดีแล้วไปเที่ยว
โอ้
ความ
เที่ยว
ย
จริงเด้อนี่เด้อถ้าว่าเจ้าเมื่อคิวรถแล้ว
กันป่า เลย
คือเจ้าเว่านะเอ้ยเจ้ายังบ่บอกเอ้ยว่าเจ้าเมื่อหยังเอ้ยเจ้าบอกหยังเอ้ยบ่ได้กะถ้าว่า เป็นหยังก็โทรหาได้เฮ้ย
เลย
งาน
ได้นอนอยู่ดอกเพื่อนนะ
หมอก็เป็นนี่ได้เขาก็จะได้มารับเอานะมัน
อืม มาคือว่าอัน
บกนั่นปานใดบกไกลปานใด
อืม
แปลกๆได้หมดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม ล็อกเกินล็อกชาน
ดอกเคลื่อนดอกซาน
ล็อกเกินชานอยู่บ่
คิดว่าเพิ่นสิพาลูกไปซื้อกระต้มขนมไปยัง
บ่ล็อกเบิดแล้วบ่เฮือนชาน
หมดแล้ว
เออ
อ่ะนอกว่าแล้ว
เลย
อ่า
อ้าวฝนก็มาบ่าเอ้า
ฝนก็มาพ่อฝนบาทนี่โอ้
มากับสายฝนเลย
เป็นไงซับมาพร้อมสายฝนเพื่อนพี่น้องเลย อ่า นอนเลย อืม เกิบ เกิบกระถิ่มหมดเกิบ
อืม
เฮ้ยว่าถือเยอะคิดว่าใส่เกือบข้างละกิน
ข้าวปัน
ลูกให้
ว่า อยู่แต่เกือบขาง
อืม
ขางกิ่งคนนะ
ลูกให้พ่อลูก
เปล่า บ่เพิ่นให้อย่างมื้อน้ำแบบอีดีได้ป่ะนี่
พิเศษเลยนะ
พิเศษดีๆมื้อนี้
ผิดปกติมั้งเนี่ย
มีแนวได้ป่ะนี่บ่ แม่นบ่ ใจสิเมื่อรัดไผบอกป้ามาเดี๋ยวนี้
เออ ถ้าโฮมหลังขี่ก้นทั้งแม่ทั้งลูกแล้วเต้
หาขึ้นแล้วเพิ่นนอนนอนบ่ให้
ฮะ
หาขึ้นเพิ่นนอนบ่ให้
หาคืนนอนบ่ให้
เลย
ข้าวให้บ่
พอตื่นมาแล้วก็ให้
อืม
อันนี้มิด
เอาซะ
มาต้อง เห็นแล้วงานเห็นแล้วสิมาดำนา
เออนี่
เออ
ยังมีคนเอาลูกแค่นี้เอาบ่ปะ
ฮะ
เอาบ่
เอายัง
เมื่อ
เอาสิใช่
เมื่อเมื่อน่ะแสนเนี่ยแบ่งกันคนละห้าสิบยังบ่คุ้มนะ
สองแสนเอ้ยยังบ่เอา
ตัวน้ำเท่าไร
ไอ้นี่แต่เอ้ยถ้าเป็นก็เดือนสิใช่นี่ จะได้อยู่น้องเอ้ยแล้วหูปะจ๊ะ
ฝึก
บัดบัด
ออนซ่อนเขา
เออ
อยู่
ดำนะ
บัดอยู่เรื่อยๆแล้วก็จีนั่นจังแล้ว
แม่น กินข้าวกินน้ำหรือว่าตอนเที่ยงนี่
แล้ว
อืมเปลี่ยนว่าเมื่อ ยันใน ตั้งใจรอว่าสิเมื่อคิวรถมีรถบุกินรถเข่าอย่างแห้งแล้ว
อืม
แล้ว
ไปคิวรถนี่มันแปลกๆอยู่ได้นี่เนาะ
แม่น ไปฮอดแต่คิวรถบ่บ่ได้ขึ้นเทิงติบ่ได้ขึ้นไปเวียงไปหยังบ่
บ่ได้ไปใส่หอดแต่คิวรถ
ทำมาขึ้นไปเวียกไปยังจะพาลูกไปได้เหรอเนาะ
เบิ่ง
เบิ่งมีแต่เงินบ่แม่น
มีแต่เงิน
เอาใครสิรับสามีเงินอยู่
เอ
มีแต่น้องเพิ่นนี่
อ เสื้อผ้าบ่ได้เอาจักโต
เอาแต่ส่งตัวหนึ่ง
เอาแต่ส่งส่งยัง
ส่งหน่อย
ส่งน้อยไป
ส่งของลูก
โอ้ยว่าส่งน้อยเจ้านะ
โอ้ยของแม่
บ่เลย
เกี่ยวของแม่นะ
แต่
<laughs> เออ
ที่ว่าส่งสลิปแม่นะ
เนาะ
เอาไว้เอาไว้จะได้เข้าเฮือนบ่ได้เอา
เออแล้วของเจ้าไม่ได้เอาเลย เป๊กใช่ปะ
เนาะ
มาคิวรถเชื่อ
พอคิวเราเดี๋ยวกลับมา
เลย ก็กลับกันนอนเฮือนปะ
อืม
อืม
ได้ หกคนนะ
ป้าไหนเอ้ยนี่บ่
เลย
โอ้นี่ว่าพี่ป้าอยู่ซิโน่นะ
บ่มี
อ่าเมื่อนอนเฮือนเอ้ยนี่มีลอกสินไอ้นุ่งนะ
อืม
อืม
นอนสิใจ บ่ได้สิไปไปหน้าป้าบ่ได้บ่นี่
อืม
ตลกก้าหน้าป้าผู้ สิใส่กันอยู่แหละ ละลำหน้าได้บ่ได้สิมาส่งบัดนี่
ไปปะ ไปปะ
ดึงกี่ตมดึงกี่ตมน้ำเอ้ยอ่อนใจพุ่นเนาะ
เมื่อว่าอะไร
ผ่านมากกันแล้วสิชี้เข้าไอ้ดอกชอบนึง
อืม เสียวแล้วนะอยู่เพื่อนน่ะหนูสิกินเบิดเลย
อืม เอาไปพี่น้องไอ้จังไรกับพุ่นแหละไปติดตามกันอยู่คิวรถอีกเทื่อนึงเนาะ สบุญกับพยายามยั่วบ่ส่วนเพิ่นเว้าอยู่เย็นว่าเพิ่นเพราะเพิ่นรุดปากเว้า
กับบรุษ
ยังบ่รุดอยู่ ยังงงอยู่ตอนนี้พ่อพี่น้องเลย ไปจังไรกับไป ติดตามน้ำกันอยู่คิวรถมีเซโนเด้อเนาะ ว่าเพิ่นสิไปใส่น้องแต๋ว
ลุ้นเบิ่งนำกัน
ดูเบิ่งน้ำกัน
เออ
<laughs> แปลกๆก็ได้หมดนี่ ไปจันสิใส่นอนนะตัวเลอ มาฮอดพี่ประเดชบาดนี้มาสิมาฮอดบ้านนา
เนาะ
เนาะ โอ้ คอมเมนต์คอมเมนต์มาพี่เด้อ ไปจังไรกะพุ่นแหละไปพบพ่อกันอยู่คิวรถมีอีกเทื่อหนึ่งเด้อป้าดุงเลย ไปมาฮอดคิวรถแล้วบาดนี้ ใครได้เจ้าของตัวยังมาลงมาอยู่ <coughs> ไปนี่พ่อลงมาถ่ายนี่พ่อ
เอา
มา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 
เอาเอาลงได้บ่ เอาเอาลงอะไรหันไป
มา ไป <coughs> เกี่ยวกับโบใช่
ไม่ใช่ครับ
<coughs> โอ้ผู้ไปนั่งอยู่ผู้มาไป
นักขอนมก่อน
อืม ไปไปลงมาฮอดแล้วเกือบแหมได้ตั้งแต่ไปไป อืมผู้พาลูกไปนั่งห่มพระ กินปิ้งไก่ว่าสิใช่เห็นข่าวว่า อืม
แล้ว
มาแล้วใช้บัตรนี่ผู้มานะ
ยัง
ฮะ
ยังอยู่
ยังอยู่บัตรนี่ พอสิใช้
ฮะใช่
นี่แน่ลุงเมือเลย
นี่ลูกมาปะ
ลุงเมือปะแล้ว
นี่ ป้าต
หืม ปะโท ปะโท ลุงลุงอะไร เห็นบ่รถใหญ่เห็นบ่รถใหญ่ฮะ อืมเห็นบ่รถใหญ่พูดอะรถใหญ่พูด ใช้บัตรนี่ผู้นายให้มาถ่ายอยู่นี่นะ
เป็นคันหอดบ่
ลองทงดูหันห่อนห่อใส่แล้ว <coughs> ผลชิมาก่อนได้เนี่ย
เออบ่บ่ป้าหมู
เพิ่นเพิ่นเห็นรถใหญ่เพิ่นบ่เคยเห็นรถใหญ่ อืม เห็นบ่ลูกเห็นรถใหญ่บ่ บ่ฮอดคิวรถแล้วตอนนี้ บอกเพิ่นว่าอยู่คิวฟังปั๊มปตทพี่เด้อเพราะมันหม่องพุ่นมันบ่มีหม่องนั่ง
หอดใส่แล้ว ได้แล้วบ่
มาคันนี้ไปจัก
แม่น อีกครึ่งชั่วโมง
ป้าป้าสิเมื่อป้าได้บัดนี่
ป้าชิมาป้าได้ครึ่งชั่วโมง
อืม
มาหอดแล้วโทรบอกให้เด้อ ไว้อยู่ทางปั๊มน้ำมัน
ป้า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 ไปซื้อขนมปะไปซื้อขนมปะ ไป อีกครึ่งชั่วโมง
อีกครึ่งชั่วโมง
อ่า คนสิมาฮอดหวานนี่ ป้าจะได้เมื่อป้าเจ้าได้สีใสเอ้ยนี่
ป้าชิมาป้าแล้ว
เจ้าสิเมื่อจังไดบัดนี้นะ
บอกแม่
ถ้าลุงถ้าลุงมาแล้วป้าจะได้ไปเวียกสวรรค์ได้นี่
เอ้ย
บ่ลงไปนำป้าเลยบ่
ไปวันน้ำปะไปน้ำปะ
ป้าป้าป้าไปซื้อขนมป้าไปซื้อขนมไปไปป้าซื้อขนมไปป้าปูป้า ป้า ป้า มึงยังอะนะ ผมบ่เคยเห็นเลย <coughs> อืม
แม่คนบ้านนอกเข้าในเมือง
ป้าป้าป้าเอาขนมไปเพิ่นกันแต่ป้า
โอ้คน
<coughs> ป้าป้าป้าซื้อขนมไปเพิ่นกินมันจะได้อยู่ อืม <coughs> คิดว่าเพิ่นฮะ
ทางไหน
เด้อนี่
อันนี้วะ
ห้านขนมมีแล้วมันบ่ได้มีห้านอื่นนะห้านขนม เอาตัวได้ฮัม มาเด้อไปเด้อไป กินบ่กินบ่ข้าวอ่ะนะโจ๊กล่ะ
จีฉลดไง
อืม
อ่า
ไปเด้อไปเด้อตัวใด
มันเห็นรถอัตตปือ
เออ เด้อน้ำสาไปตัวใดฮัม
เอาปะ เอาปะหรือเปล่า
ขนมกุ้งบ่เอาบ่ขนมกุ้งบ่ เอาบ่ขนมกุ้งบ่
อิ่มแล้วกินอิ่มแล้ว
เอากินอิ่มไว้แท้ อ่า เอาตัวใดได้เห็นหน่อยไหม เอาลูกสาวใหญ่เนาะ ลูกสาวเนาะ ให้เพิ่นมันจะบ่เผ็ด
เออนั่นนั่นนั่น
อืม
อืมเขา
น้ำเปล่าเอ้ยได้สองขวด มีกระบอกกาแฟ
ใส่รถ
ไปไปบ่
ฉีกรถใหญ่
ฮะ เท่าไรล่ะ
เอ้ย
ปีสามสิบ อ่ะ
คุยจากกันคุยจากกัน
ถือเออถือเท่
คุณอากันนะ
อายุอะไร โอเค ป้าไปนั่งถ่าป้าไปกินขนมถ่าป้า ป้าป้าป้า ยังบ่มาคนสำคัญน้องแต๋วอีกครึ่งชั่วโมงคนวะ เนาะ ป้าป้า
ยัง
คือมีความสุขเธอให้วันนี้ ฮะ อ๋อ คนสำคัญใช่ไหมหาบ่ บ่แม่นคนนี้บ่ ฮะ บ่แม่นบ่
อ๋อ
อ่า
ยกเอา
เดี๋ยวคนนี้ พายสันผ่าก่อนเนาะ โอ้เพิ่นสิมาฮอดจักโมงให้พี่น้องเอ้ย น้องแต๋วมาถ่าอยู่คิวรถ เพิ่นยังบอกว่าได้เพิ่นนะ ห้ามบอก เอฟ ซี นึงก็เฮ้ยว่าแม่นไผมาหานี่
นะอาลีฮัน
เอาแนวใดกันแนวใดได้ ตุ
บอกอาลีนะ
ฮะ
บ่นะ
ยังบ่บอกบ่
อ๋อ
เออยังบ่บอกกันแล้วแต่ฉัน ยังยังอันใดเบิ่งก่อนเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาสิรับเฮาฮะไล่บ่
เลย ยันเพิ่นมาเห็นอะไรยันเพิ่นสตีรถกลับ
อืม
สิบอกบ่ถึก
สมนั่งให้อยู่นี่ก็โทรบอกเด้อสิมาหับหมอเด้อ
เลย
มื้อแน่นั่น
แบบนี้
แต้มอยู่ อืม
ใช่ป่ะอ่ะให้ปะกินน้ำ
แซ่บบ่
อืมให้ปะกินน้ำ เอาไปให้ปะ
หือ ปิ้งไก่เซโน เนาะ โอ้ อืมทางเบิ่งฮะบ่มาตัวไอ้ดีกับเมื่อป้าเนาะ
เลย
น้ำเนาะ ไปส
บ่ยาก
ไปสวรรค์น้ำป้าเลยเนาะ เออไปว่าไปดินไปดินนั่นเต็กน้ำเอ้ยผิงบ่ไปบ่
มาแล้วเราก็ลกกาเลยแล้ว
เออใครอยู่สิ มาได้ใหม่เมื่อไปนกกาเลย อ๋อ
เครื่องกันแล้วบ่ได้มาซ้ำ
หัวยะเครื่องลาย
เออได้
อืมสินก็มีอยู่สามสี่พื้นโห
นมนี่แล้ว
นมก็บ่ยากซื้อเอา
อ่าได้ได้ คุณหัว
<laughs> บ่มีบ่มีเงินติดหนี้เอาเราสิใส่
เลยสิ เลย อืมอืม
อืม
พูดนะ
ถ้าว่านั่งถ่าไปสิสมมุติว่าบ่มาตัวโตนี่เฮ็ดจังไดเฮ้ย
นะ
ฮะ
ตั้งจ
หายสิให้บ่
บอก
บ่ให้
นะ
เขาสิได้ฮู้แล้ว เขาสิรู้ว่าเขาตัวเฮา อืมที่ว่านัดกันมาอยู่นี่แหละมามาหากันอยู่นี่แหละมาสมมุติว่า บัดบัดผู้นี้บัดมาดีเนาะบัดผู้นั้นบัดตัวบ่ได้มาบัดนี้ คือน้องแต๋วนี่นั่ง รอคอยแบบว่ากับลูกสินะ แล้วจนค่ำจนมืดยังบ่มานี่ ปะบ่ให้ก็เศร้า ตาเติบเลยเฮ้ย
อืม จังเลย
สั่งเลย
จังเลย
<laughs> สั่งเลยบ่ <laughs> สั่งเลยบ่ครับสั่งเลยบ่
ลูก
เออ แนมเด้อแนมเด้อ เพราะว่าทางน้องแตวก็ยังบ่มั่นใจว่าเพิ่นสิห้ามเฮาได้หรือบ่เนาะก็ยังบ่ฮู้เพิ่นว่า ยังบ่กล้าบอกเอ้ยกับอ้ายเพิ่นนะแต่ว่าเพิ่นเบ้านี่ก็พอฮู้ๆแหละเพิ่นขอติดรถมานำให้พี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่ได้นัดบ่ได้หมายกันดีแล้วบ่นี่ถามน้องแตวเลย แต่สบุญก็ไปเวียก เนาะไปเวียกงาน ไอ้ส่งสการพ่อน้องตูนแต่น้องแตวก็ขอมานำบ่นี่ขอมานำ แต่บ่ว่าเพิ่นมานำอยากมาแบบใดอะนะเพิ่นก็บ่บอกว่าอยากไปคิวรถเพิ่นว่า ก็พอฮู้แต่ว่าอยากไปคิวรถคือหยัง บัดนี้ ใช่บ่
ใช่ปะ
ใช่บ่ ไผซื้อให้นี่
ป้า
ไผซื้อให้
บอกไว้
นี่เด้อน้ำอยู่นี่เด้อน้ำเด้อ อย่าให้เด้อวันนี้เด้อ เป็นคนฮู้เด้อ หืม
โดยสิ โดยบอกว่า
คนละไก่ เอฟ ซี ไปบอกกินไก่ เอฟ ซี ทางนึงแสนเศร้า
ไปกินสิ
เด้น่ะพาน้องพิงเข้ามานั่นเด้
ไก่ธรรมดาเฮานี่แหละเขาใส่แป้ง
ไก่ เอฟ ซี สู่ไก่ปิ้งบ่ได้หรอกสิใส่ไอ้
เขาใส่แป้งซื่อ
แมน เอาสั่นหอยพี่น้องเลยรอถ่าเบิ่ง ก่อนว่าผู้ฮู้ว่าเพิ่นสิมา ก่อนสบุญบ่เพราะว่าสบุญรอถ่าว่าต้องมีเพิ่น เพราะว่าสิให้น้องแตวนั่งอยู่นี่คนเดียวก็เป็นไปบ่ได้เนาะ เพราะว่านัดน้องพิงน้ำซ้ายแล้วก็เช้าเย็นสิลงสวรรค์บ่นี่นะเพราะว่าบ่ได้ฮู้ว่าน้องแตวเพิ่นมีนัดมีหยังเนาะ เลย ให้ทั้งไอ้บ่ทองมีเมื่อเอาน้องพิง เมื่อน้องพิงแล้วก็น้องน้ำซ้ายแล้วก็เช้าเย็นสิลงสวรรค์บ่นี่ แต่ทางเฮาก็ อาสิดังถ่าเป็นหมู่ของเป็นหมู่น้องแตวก่อน
ๆนะ
ไม่ได้คุยนุ่ยนี่หยังเนาะเจ้าเนาะ
แซ่บอย่างเดียว
อ่า
แซ่บอย่างเดียวเนาะ
มานั่งเป็นหมู่เพิ่นก่อนว่าจังใดก็ จังว่ากันให้พี่น้องเอ้ย อืมเอาเอาเอาคลิปนี้ก็สีประมาณนี้ก่อน เอาสีใส่เนาะ
เลย
เป็นอะไรอาม
แซ่บปะ
เฮ้ยถามเนี่ยใจตอนนี้เป็นจังได
<laughs> ลุ้นอยู่
เฮ้ย ฮะ
ลุ้นอยู่
รุ่น แบบไร
ลุ้นลุ้นว่าเขาสิห้ามไต่บ่
อืม ถ้าทำบ่ได้ใช่
ทำอะไรกับเมื่อ
เมื่อ
ต่างคนต่างย่างกลับ
เออบอกเลยเลยเสียผ่าขี้ริ้วมาเสียตาเสียน้ำตาเด้อ
<laughs> เลย โอ้ย
ลูกอะแปลกๆเลยจิตใจวันนี้อะ
โอ้ย
อืมเฮ้ยเนาะโอเคฉันนั่งเอ้ยสินั่งเป็นหมู่ก่อนเด้อ
เลย
ถ้าสามเดือนนาพอน้องพิงมา
เลย
ถ้าว่าน้องพิงมากะเอ้ยก็สิลงสวรรค์ก่อนถ้าว่าจังใดกะเจ้าก็นั่งท่านี่ถ้าบ่ยังบ่เมื่อกะ โทรหาเฮ้ยบัดนี้เด้อ
เลย
อ่าจังว่ากันสีดำสีด้ากันคือบ่สิบ่เห็นหน้ากันนี่เนาะ สิบ่ได้สิบ่ได้ให้ย้อนบ่เห็นหน้าผู้บ่าวหรอกสิให้ย้อนล่ำลากันนี่แหละมาสิใส่ อืมสสบายดีป้าลุงนะลูกสบายดีป้าลุงสิใส่บอกป้าลุงแน่
เลย
มาลุ้นนำกันเด้อ บอกดู
บ๊ายบายกันบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
จุ๊บบายพ่อ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บบอก
จุ๊บหาหน้าพี่ไปกินชื่อขนมใหม่ไว้
ให้มาป่ามึง
จุ๊บจุ๊บไป
จุ๊บให้ป่ามึง จุ๊บให้ป่ามึง
อืม บ้า จุ๊บเพิ่นกะป้าป้า รอท่าเบิ่งน้ำกันไว้พี่น้องเลยว่าน้องแต๋วสิ ผิดหวังหรือสมหวังมื้อนี้ เพิ่นก็มานัดกันมาอยู่นี่มาเห็นกันอยู่นี่ก่อนเนาะเห็นกันอยู่นี่รับบ่ได้หรือบ่ได้ก็มันจังได้ต่างคนต่างไปถ้านัดกันเมื่ออยู่เฮือน มันเดี๋ยวมันสิยากคนเนาะให้เห็นกันอยู่นี่ ถ้าภายใส่ว่าถ้าบ่ได้เพิ่นก็สิได้ต่างคนต่างไปสินะคันนี้บ่จะเคย ได้เพิ่นแต๋ว แม่นจัก เบิ่งรูปป้ายมาจากเวียงบ่
สี่
หึ
ไปสี่
มึงก่อน
ดูเสือสีฟ้า
เบิ่งเสือสีฟ้า เบิ่ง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 
เป็นจะได้มาหอดละบ่
ผิวทองดำนี่ปะจ๊ะ อ่ะนี่บ่สีฟ้านี่บ่ เดี๋ยว ให้ธงนี่
หมดแล้ว <laughs> กระทรวงกว่า
ยังบ่เห็นกันจักเทื่อคือว่าสิฮู้ว่าสูงกว่า
โอ้ยยังอยู่
ฮะ
ยังอยู่
บ่แม่นบ่
ยังอีกครึ่งชั่วโมงคุณ
อ้าวอุตส่าห์ดีใจเอา
ปิ้งไก่พี่น้องปิ้งไก่
ปิ้งไก่พี่น้องหิวข้าวหิวน้ำ บ่แม่นเนาะ
แมน
เออ
ยังครึ่งชั่วโมง คนละตก
เออตกใจยังไงมารอถ่ายอยู่ตกใจ
ตกใจแล้ว
ฮะ
ตกใจแล้ว
หน้าเสื้อแดงนี่ก็คือแต่เว้ย
โอเค
ว่า
ขนมเสือสีฟ้ามา
เสื้อสีฟ้าบ่บ่ได้นะ อ่า ปะเนาะ <laughs> นี่รถผู้โดยสารนี่จะไปใช้สัตว์อ่ะ บอรถผู้โดยสารพุ่นเนาะ รถชงแถวนะ ลง ผ่านบ้านเจ้าได้นะ แผ่นผ่านเมื่อบ้านเจ้า เนาะ อืม ไปใส่โอเคเว้ยพี่น้องเลย ละสองขั้นน่ะรุ่นเนาะโบโบแมนจะขั้น เอ้ยเอ้ยโอ้ เกิดเหตุการณ์มันเหตุการณ์บ่คาดคิดบาทนี่ ป้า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 ไปเด้อเด้อเนาะโดยสบายดี